โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ นำเสนอการสมัคร เป็นสมาชิกหรือเรียกว่า สมัครเข้าสมัครสมาชิกช่อง YouTube นะครับ โดยใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละ ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยก็เหมือนกับสมัครอีเมลนั่นแหละ เข้าไปที่ Google ก่อน จากนั้นก็เข้า ที่ค้นหา ก็พิมพ์ง่ายๆว่า เข้าช่อง YouTube นี่ครับ ซึ่งในช่อง YouTube เนี่ย เราจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเรามีอีเมล ของ เว็บต่างๆของอีเมลที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับ ก็ผมแนะนำให้ใช้ Gmail นี่ก็เข้าไปเลย นี่ครับ อันนี้เข้าช่อง YouTube ทั่วๆไปนี่ อันนี้มันจะเป็นหน้าต่าง พอผมกดออกมาแล้ว ก็เลือก เข้าอีเมลของอันนี้ก็แล้วกัน ผมสมัครไว้เมื่อวานนี้ลองสมัคร โอเค เอาเข้าอันนี้ก็ได้ อ้าว โอเค มันก็จะเข้าช่อง YouTube อันนี้ทีนี้ เจ้าตัวนี้เนี่ย มันเป็นหน้าของหน้าเว็บ นะครับ ผมจะพาทำวิธีเข้าช่อง เข้าไปติดตามช่อง ของคนอื่น นี่ของช่องผม ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะเมื่อเราเข้าไปที่ช่อง YouTube แล้วเรา จะไม่ทำอะไรก็ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่าค้นหาสมมติผมอยากติดตามใครอย่างเช่นผม จะติดตาม ตัวผมเองนี้เข้าช่องใน วิธีติดตาม นี่ครับ อย่างเช่น สมมติ นี่ ครับ ตรงช่องนี้ครับ แค่กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่ง แล้วก็จบ เราก็มีสิทธิ์คอมเมนต์ในช่องของเขาได้ นี่ลองดูนะครับ นี่ผมจะลองพิมพ์ดู นี่ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว นี่เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ